ยุเด่นเพชรสวรรค์สร้างมันจาเจอปืนกลเล็กนครศรีมงคลชัยโชคทวีออยเจอกับก้าสิทธิเพชรจินดาเสาร์ที่สิบสี่นะครับชมฟรีเช่นเดียวกันนะครับไปดูเพชรกันทัดเอ็มยูเด่นเจอกับรุ่งรัตน์พุ่มพันม่วงปิ่นเพชรสิทธิ์เจ๊แดงเจอกับมาเทสเซเว่นมวยไทยแล้วก็ดากี้ลูมะขามหวานเจอกับโลโบภูเก็ตไฟท์ครับอาทิตย์ที่สิบห้ากันยายนนะครับชมฟรีครับเอกลักษณ์สสมานกาเมนเจอกับปตักเพชรซินบีมวยไทยเหนือธรณีเจอกับตาเผาแก้วจอมโหดเจอวัชรพลสิบหกครับแกน มังกรทองเจอเจ้าเสือใหญ่ครับเพชรเพชรบัญชาเจอเดลิสสอเพชรประภาสามสิงห์ปอพินพัฒน์อัดดีเสน้อยสอดำเนินครับแล้วก็สิบเจ็ดนะครับก็ไปติดตามกันนะครับดูฟรีทุกวันครับห้าวันติดที่เดอะวอล์ฟบ่อผุดเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
อ่ะรวมโดยช่วยกันครับ มีมวยรายการดีๆที่เกาะสมุยครับ เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวครับ เรื่องกีฬากับเรื่องการท่องเที่ยวนี้คู่กันอยู่แล้วครับ โดยเฉพาะศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับชาวต่างชาตินี่เขาศรัทธานะครับเอาครับขยับเข้าหานะครับเจ้าแมนโอ้โหชูเจริญ แม่เจอลูกถีบเข้าไปครับยอดอก หมุนไปสามวาสองศอกเลยคุณสมิงขาว
เอา มา ตะวันฉายนี่ลูกทีมเนี่ย ทีมที่หลังนี่แก้ยากด้วยนะครับเอาซ้ายอีกแล้วซ้ายดารานะครับตะวันฉายชูเจริญต้องลุยแล้วไม่ปล้ำไม่ได้ต้องปล้ำนะครับ รางวัลจากโตโยต้าเคมอเตอร์โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์แตกนับนอกนี่ทำให้สามอย่างรับไปเลย หนึ่งแสนนะครับหนึ่งแสนเลยทีเดียวแล้วถ้าบอกเกิดว่าดูเดือดคู่ไหนก็แล้วแต่นะครับรับไปอีกคนละหนึ่งแสนบาทจากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ
เดินเข้าหานะครับชูเจริญครับ อืมขยับครับ แม่ สับล่างถีบขวาไว้ ถีบเอ้าบวกหมัดซ้ายนะครับตะวันฉายนิ่งเหลือเกินครับวันนี้
ทรงมวยนี่นิ่งมากครับ อายุอานามยังน้อยนะครับคอยบังคอยเก็บอาวุธรุ่นพี่ อ่าครับลูลูกเพียรลูกพยายามของเจ้าแมนชูเจริญครับเอาแล้วครับ พยายามทุกวิถีทางแล้วครับ ซ้ายสาดเข้าไป ยังไม่เข้าลำตัวแน่นๆนะครับแม่ เตะซ้ายถีบซ้ายศอกซ้ายนี่ต้องระวังนะครับ ไม่ใช่ธรรมดานี่ครับมาอีกแล้วครับทางด้านของตะวันฉาย
เอา มายังยังชนไม่ได้ กรรมการผู้ห้ามธนงพุ่มพาณิชย์หรือว่าเรือนเพชรสิทธิ์วัดหนัง เดินอีก เดินเอาซ้ายอีกทีหนึ่งของตะวันฉายแม่ลูกเตะนี่เชื่อเชื่อใจได้เลยนะครับซ้ายของตะวันฉาย
ตีซ้ายไปนะครับ เสียบซ้ายครับชูเจริญครับ เอาละครับตีขวาครับชูเจริญครับมาเร็วเลยนะครับ มาเร็วเลยนะครับเข่าของชูเจริญครับนี่ครับขุนเข่าเมืองมหาเอาหมัดขวานำทางไปก่อน
การศึกษานั้นจบปริญญาตรีแล้วครับลูกหลานพระบลบดีคนหนึ่งครับทางด้านของเจ้าแมนชูเจริญ ปริญญาบนสังเวียนชีวิตก็ได้มาหลายแชมป์แล้วไม่สนแล้วครับเดินชน แม่แต่ว่าตะวันฉายนี่แกนิ่งจริงๆครับไม่ตกอกใจตกอกตกใจนะครับ ซ้ายดาราซ้ายบางละมุงซ้ายเมืองชนครับโอ้โหดูครับ เขี่ยนิดเดียวครับทำให้เสียเหลี่ยมเสียจังหวะครับคุณสมิงขาว
ซ้ายอีกแล้วโอ้โหหมดยกหมดยก
เชียร์กันต่อนะครับ REVOMUAY THAI by โตโยต้าครั้งที่ สิบเอ็ด ครับผลงานของโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรสดๆครับจากสนามมวยเวทีลุมพินีครับนี่ครับซ้ายดาราครับ เคยเตะ เอาชนะน็อกทางด้านของแสงมณีมาแล้วก็มาแพ้คะแนนแสงมณีนะครับส่วนชูเจริญก็เพิ่งจะแพ้แสงมณีมาครับแต่ว่าวันนั้นเนี่ยชูเจริญบอกว่าลดน้ำหนักเยอะนะครับพอขึ้นเวทีมาเหลือแต่วิญญาณครับวันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์มั่นอกมั่นใจเช่นเดียวกันครับ
นี่เลยครับมาดูไฮไลท์แม่หมัดแต่ว่าต่อยไม่ถึง ตะวันฉายนี่สายตาดีลูกนี้เทกระจาดเลยทีเดียวเลย
ตามลุ้นกันต่อครับให้กำลังใจครับ นี่คือวิชาชีพอีกหนึ่งวิชาชีพครับ เป็นกีฬาที่มีกฎหมายรองรับนะครับพรบมวยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ทุกคนอยู่ใต้ภายกฎหมายนะครับของสังคมมวยอ่ะดูครับ ลูกเพียรลูกพยายามของเจ้าแมนชูเจริญครับ โอ้แต่ว่าซ้ายของตะวันฉายนี้ แรงหนักจริงๆครับไม่สนครับบังให้อยู่เก็บให้ได้ครับมิสเตอร์ป๋อง
เอาละครับแข้งซ้ายสวยนะครับชูเจริญครับเจอซ้ายโต้มาครับ เอาเตะขวาไปครับเอาหมัดหนึ่งสองครับแม่ความเร็วนี่อยู่ที่ตะวันฉายด้วยนะครับ
อ้าว ติดอีก เอ้าซ้ายเอ้าขวามาต้องเดินเร็วกว่านี้ หมัดด้วยเอ้าตะวันฉายออกมาลีลาเลือกกินเลยเนี่ยดูดิ ไม่ปะทะด้วยถีบก่อน อ้าวซ้ายออกไหมออกไหม อ้าวตามอีกมาแทง ขวาไป
เอาละครับ ยังมีเสียงเฮอยู่ครับ ตราบใดที่ยังไม่มีเสียงระฆังสิ้นสุดลงเป็นไปได้หมดเรื่องหมัดมวยไม่มีสูตรตายตัวมิสเตอร์ป๋อง
เดินนะครับชูเจริญครับเปิดเกมตลอดครับ อ้าวแข้งขวานำเอาโอ้โหโดนฮุกซ้ายก้นเตี้ยเลยนะครับชูเจริญครับโอ้
โอ้ ย
โอ้โห
โหเนี่ยเผลอไม่ได้ประมาทไม่ได้จริงๆครับ
โอ้โหดูดิ โดนซ้ายสุดนิดหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรยัง ยังไม่ถึงกับลงยังไม่ถึงกับลงเอาต้องเดินอีกเดินอีกหายงงแล้วเสียหลักนะครับเสียหลักล้มไป
แกนิ่งมากครับหน้าตาของ ตะวันฉายนะครับ ไม่ยีระอะไรเลยครับรุ่นพี่ อยู่ที่ชูเจริญแล้วครับจะปรุงแต่งลูกแบบไหนนะครับ มาสูตรเดียวทรงเดียวนี่ไม่ได้ครับน้องนิ่งกว่าเยอะครับดูครับ หลักเหลี่ยมกระชากลูกกระตุกลูกบิดครับโอ้โห พาไปเที่ยวชลบุรีพัทยาแล้วมิสเตอร์ป๋อง
อ่า
อึดอัดแล้วนะครับตอนนี้เกมของชูเจริญนะครับแต่ว่าหยุดไม่ได้แล้วครับไม่สู้ก็ไม่มีรูชนะแต่ว่า กลจำเบ้าอีกแล้วนะครับล้มบ่อยๆไม่ดีครับแรงมันหายไปด้วยครับ
เอาเดินอีกเดินอีก อย่าท้อ อย่าท้อท้อไว้ลิงถือไม่ไม่เอาอย่าท้ออย่าท้อเดินอีก มา ในตีได้หรือเปล่าต้องดูในนะครับแม่ตะวันฉายแกก็ ทุกอย่างแกกันไว้หมดอ่ะยกยกสามนะครับ ต้องเดินเร็วกว่านี้และมีอาวุธเอาซ้ายอีกแล้วเอาคุณนก
น้องๆนักมวยที่อยากเดิน ตามรอยรุ่นพี่ๆนะครับ มวยเงินแสนดูครับเขาออกอาวุธจังหวะหลบดึงจังหวะเก็บอาวุธครับหมัดเท้าเข่าศอกครับ ทักษะนี่ครับ อย่ามาแบบทรงเดียวนะครับ มาทรงเดียวนี่คู่ต่อสู้เห็นหมดแล้วนะครับทางด้านของเจ้าแมนหรือว่าชูเจริญครับมิสเตอร์ป๋อง
เอา
เอาละครับเสียบขวานะครับ อ่าแต่ว่าเสียงเชียร์นี่ ไม่มีครับตอนนี้เอาเตะซ้ายมาเจอขวาโต้ครับ
โอ้
ซ้ายมาขวาคืนครับมาสิแลกกันเลยครับเอาแข้งซ้ายของตะวันฉายครับชูเจริญเกี่ยวเกี่ยวแล้วแข้งขวาคืน
เอา เดินอีกเดินเดินให้เร็วโอ้โหวืดอีกแล้วโอ้โหถ้าพอก้านคอนี่รับเลยนะครับโอ้โหหมัดอีกแล้วนะครับเอียงเอียง โอ้โอ้ย แม่ชูเจริญต้องเร็วหมดยกที่สาม
กลับมาติดตามกันต่อนะครับ ขอบคุณเสี่ยทวัฒน์ จากอู่ทวัฒน์บริการนะครับทวัฒน์คมสมแสวงนะครับจากปทุมธานีครับ มาให้กำลังใจโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรอยู่ด้วยนะครับ ยกที่สี่ครับสามยกผ่านไปครับดูภาพช้าในยกที่ผ่านมาครับเป็นยกที่ตะวันฉายนะ ฉายเป็นชุดเลยนะครับเนี่ยครับโต้ลำหนักๆครับแข้งซ้ายชูเจริญก็พยายามสับแข้งขวาคืนนะครับแต่ว่าไปโดนหมัดหนึ่งสองครับ มีจังหวะหนึ่งเนี่ย ถึงกับนี่ครับจังหวะฮุกขวาครับเต็มกระโดงคางครับ แกว่งไปเลยนะครับแล้วตามด้วยแข้งซ้ายสูงครับของตะวันฉายครับ เรียกว่าวินาทีทองดีมากแล้วเหลี่ยมตัวก็โอ้โหเหลี่ยมพักการจริงๆ
อ่ะระยะเวลาที่เหลือครับนี่แค่ยกสี่นะครับ ดูว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นหรือเปล่า พี่กบทรงสิทธิ์มาไหมครับเอาละครับแต่ว่าต้องระวังกำปั้นของตะวันฉายนะครับโอ้โห นักมวยคนนี้เด่นทุกลูกครับ และวันนี้เวทสบายสบายด้วยครับร้อยสี่สิบกว่าๆไม่ต้องลดสบายสบายคุณสมิงขาว
เอาเดินอีก โอ้โหนี่ ต้องตีอย่างเดียวแล้วนะครับอย่างอื่นไม่เกี่ยวแล้วต้องต้องลุยให้ได้ต้องลุยให้อยู่ อ้าวมีเฮแล้วเริ่มมีเฮแล้ว
อ้าว
เฮได้ไหมเฮได้ไหมเฮได้ไหมอ้าว
อ้าว อ้าว พี่น้องชาวมหาสารคามครับ
อ้าว
พี่น้องชาวอีสานครับต้องเทใจเชียร์ทางด้านชูเจริญแล้วนะครับ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วมิสเตอร์ป๋องประตูเดียวครับประตูเดียวประตูเดียว
เอาละครับเข้าเบรกนะครับเข้าเบรกครับตีเข่าครับตีเข่าอ้าวเอาหัวทิ่มหัวทิ่มอ้าวไม่เป็นไร ล้มได้ลุกขึ้นมาครับ ขุนเข่าเมืองมหาครับลุยต่อครับยังมีเวลาเหลือเยอะทีเดียวครับ
เอาเดินโอ้โหซ้ายแม่แกเน้นและเนื้อ ดูดิ ความเร็วของแกเหลือกินเลยนะครับแล้วมีทีอมหมัดอีกแล้ว โอ้ต่อยแบบ ฝีมือเลยนะครับ ลูกเล่นแพรวๆไปหมดเลยตะวันฉาย ชูเจริญตามยังไม่ทันนะครับโอ้
แม่จังหวะนี้คุม เอาไว้หมดแล้วนะครับเร็วกว่าแล้วครับเห็นอาวุธหมดแล้วนะครับ
อืม
โอ้ต้องเห็นใจชูเจริญด้วยครับวันนี้เจอกับซ้ายดารานี่ไม่ธรรมดาครับเด็กคนนี้อย่างที่เรียนไว้ครบเครื่องครับมิสเตอร์บอง
ครับ แกจะแพ้ซ้ายหรือเปล่าครับชูเจริญครับครั้งที่แล้วก็เจอแสงมณีหลอกเตะร่อนเลยนะครับโอ้โหดูครับแข้งซ้ายเอียงทีเดียวครับเอาเตะขวาไปครับชูเจริญครับหัวใจนะยังสู้อยู่นะครับ
ครับ
ร่างกายก็ยังไหวแล้วครับมาครับซ้ายมาขวาโต้ครับแต่ว่าต้องหาจุดเปลี่ยนเกมครับนี่ครับหมัดหนึ่ง สอง สามครับ แข้งซ้ายมาครับชูเจริญขยับเข้าหา
อ่ะลุ้นลุ้น
ขยับเข้าหาแม่ฮุกซ้ายขวาไม่โดนครับเฉียวเฉียวไป
โอ้ ตะวันฉายเองก็ดูเหมือนจะออมกำลังลงแล้วนะครับ อ่าครับลูกศิษย์ของผู้กองรันครับหมวดรันครับโดนไม่โดนครับหมัดที่เหลือโอ้โหแข้ง แม่ยืนให้เตะครับตะวันฉาย คอยบังคอยเก็บแล้วนะครับ อายุอานามนี่ห่างกัน สี่ห้า ปีครับคู่นี้ ดูครับจังหวะดิสเบรกถีบไว้ ก็คงจะลดน้ำหนักแล้วล่ะครับคุณสมิงขาว
อ้าวเดินอีก น่าแต่ว่าไม่รู้จะทำยังไงนะครับเพราะว่า แกเก่งแกเก่งเหลือเกิน <laughs> ว่างั้นเถอะดูดิทุกลูกเลยอะ สายตานี่มองอะไรแล้วก็เห็นไม่หมดอะ
อืม
จะเดินเข้ามาก็เนี่ยดูเกี่ยวล้มอีกแล้ว
โอ้โหวันนี้ตะวันฉายครับ โอ้โหสุดๆเลยนะครับ ดูเหมือนผ่อนผ่อนไปด้วยนะครับตะวันฉายตอนนี้ครับ
ครับก็
อ่า
อาชีพเดียวกันครับ นักมวยนี่พอประทะกันไปก็รู้แล้วครับใครหนักใครเบาใครหลุดใครหลวม ประกบวงในนี่พอเสียดสีแล้วสัมผัสลมหายใจนี่รู้ครับคุณสมิงขาวครับ
อ้าว
ใครหอบหนักหอบเบา ดูครับโอ้โหต้องยอมรับวันนี้ว่าเหนือชั้นจริงๆครับทางด้านของตะวันฉาย
นี่นะครับนักมวยที่ดูอยู่โอ้โหดูครับหมดยกที่สี่
กลับมาที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับคู่เอกของรายการครับ REVOMUAY THAI by โตโยต้าครั้งที่สิบเอ็ดนะครับต้องขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณกับ โตโยต้า มอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะครับโตโยต้าขับเคลื่อนความสุขขอบคุณคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ประธานบริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์จำกัดนะครับคิดถึงโตโยต้าต้องคิดถึงเคมอเตอร์ครับศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้า
อ้าวนี่นะครับดูไฮไลท์ของยกที่ผ่านมานะครับ ดูแล้วเหนือเอาคลาสเลยวันนี้ต่อยแบบเหนือชั้นเลยนะครับตะวันฉาย ดูดิ เทล้มเลยนะครับ รางวัลยังเหมือนเดิมนะครับอ้าวทำให้ได้แตกนับน็อกรับไปเลย สองหมื่นทำได้สามอย่างนี่รับไปแสนหนึ่งดูเดือดอีกคนละหนึ่งแสนบาทนะครับรวมแล้วสองบาทสองแสนบาทนะครับจากโตโยต้าเคมอเตอร์ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดสาขาศูนย์บริการสิบเก้าแห่งแต่ข้อสำคัญรับประกันเครื่องยนต์ถึงแปดปีโทรศัพท์หมายเลขศูนย์สองนะครับหกหกสอง หกห้าห้าห้าจากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ
อ่ะต้องสวมวิญญาณพีระเขาทรายกาแล็กซี่ สมจิตจงจอหอแล้วครับวีรพลสะพรมแล้วครับต่อยหมัดอย่างเดียวครับเจ้าแมนชูเจริญ อย่างอื่นไม่ได้แล้วนะครับ จังหวะวางแข้งแทงเข่าเนี่ยแม่ซ้ายดารานี่เฉียบขาดจริงๆครับ โอ้โหเวทนี้พิกัดนี้คุณสมิงขาว จะหาตัวไหนมาต่อกรครับโอ้โหดูครับ เอาละครับเวลาที่เหลือนะครับ พยายามจะปล้ำฟัดหักล้มนะครับแต่ว่าอย่างว่าครับ เรี่ยวแรงพละกำลังสายตานี่เห็นหมดแล้วครับทางด้านของ ตะวันฉาย วันนี้ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับ ประธานบริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์จำกัดครับนึกถึงโตโยต้านึกถึงเคมอเตอร์ครับ ต้องการรุ่นไหนแบบไหนครับโทรไปที่ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้านะครับดูครับแม่โชว์เหนือเลยครับ
โอ้ นอนยันหลักครับสวยงามครับดอกนี้ครับปิดเกมเลยครับ สู้ไม่ได้จริงๆครับ
ครับแต่ว่าในเวทีก็ไม่มีใครตำหนินะครับพี่แกะอ่า
ครับ ครับ ไม่มีฮะสู้เต็มที่สู้เต็มถังแล้วครับ
อ่าครับ ครับ
นี่ฮะนอกในโอ้การคอซะด้วยครับ
โอ้
น่าพอแล้วล่ะครับ ไม่อยากทำแต่ว่าชูเจริญก็เดินไปให้ตะวันฉายนี่ฮะประคองเกมเทลงไป
ก็อย่างว่าครับแม่
ทำลายจังหวะ ครับมันต้องป้องกันตัวคุณคุณนกครับถ้าไม่ทำเขาเขาก็ทำเราครับ
อ่า ก็เตะไปถึงประมาณ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับถ้าหัวเต็มๆนี่เผลอๆหลับไปแล้วนะครับ แม่ก็ต้องชมชูเจริญด้วยครับพยายามจะสู้อยู่นะครับ
โอ้ ไม่ยอมครับ
อ่า
หัวใจใหญ่กว่าตับจริงๆครับ ไม่มียอม
แม่นี่ครับแฟนๆนี่ปรบมือให้ทั้งสนามครับ
กับปรบมือให้
มีคนปรบมือให้ทั้งสนามครับนี่ครับความเป็นนักสู้ของชูเจริญดาบรันสารคาม
เรื่อง กับ หัวใจทรหดยอดนักสู้จาก เมือง มหาสารคามครับ โอ้โหสุดยอดครับหัวใจพี่ท่านครับ
ครับ
นี่ฮะนักมวยนะหัวใจต้องมาก่อนตัวครับ
อ่านี่ครับชีวิตของนักมวยนี่ไม่ใช่ง่ายดายนะครับพี่แกครับสู้กับน้ำหนักตัวของตัวเองสู้กับคู่ต่อสู้ สู้กับอะไรหลายๆอย่างครับกว่าจะถึงเงินแสนระดับนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
ครับเชิงมวยสู้ไม่ได้จริงๆครับวงนอกวงในมาตะวันฉายวันนี้ฉาย
ครับ
ฉายจริงๆครับ
แต่ข้อสำคัญอยากจะฝากน้องๆนักมวยครับอย่าทิ้งเรื่องการศึกษานะครับสมัยนี้เปิดกว้างครับทั้งเอกชนทั้งรัฐบาลครับมีส่งเสริมให้นักกีฬาเยอะแยะมากมายเริ่มจากโรงเรียนกีฬาพี่แกะครับอ่าไปต่อสายพละศึกษามสวพละศึกษาได้หมดครับเดี๋ยวนี้มีทุนให้เรียนหมดครับ
เขาบอก กับเขาบอก อืม ไปได้ครับ รากฐานของตึกคืออิฐครับรากฐานของชีวิตคือการศึกษาครับ
อ่า ถูกต้องครับถูกต้องครับอย่าทิ้งเรื่องการศึกษาเด็ดขาดนะครับน้องๆชกมวยก็
ต้องมีไว้ครับ อ้าว นี่ครับ
ห้าปีสิบปีเท่านั้นครับบนสังเวียนเลือดนะครับ
ภาพที่สวยงามครับคุณนกภาพที่สวยงามมากครับน้ำใจนักกีฬานี่ครับ
อ่าถูกต้อง ถูกต้องครับ อ่าไม่มีอะไรค้างคาใจครับ
รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยครับแสดงออกได้มีสปิริตทั้งคู่เลยครับ
ครับเกิดเป็นนักกีฬานี่ครับ ข้อสำคัญรู้จักให้อภัยนะครับอยู่ในสังคมได้อย่างสบายครับ
ดูกรรมการธนงพงษ์พานิชครับนี่ก็คือนักพละศึกษาครับ ปริญญาโทพละศึกษาครับธนงพงษ์พานิชหรือว่าเรียนเพชรศิษย์พระหนังชี้ขาดบนเวทีดูคะแนนแล้วตามภาพตามสายตาแล้วครับไม่คลาดไม่เคลื่อนไม่หนีไปไหนครับ ตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปคุณนก
เป็นคู่เอกของการถ่ายทอดสดในช่วงสุดท้ายพอดีนะครับขอบคุณ เอส ดี ยี่สิบแปด ครับขอบคุณ เค Motor ครับ
ครับ
คุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนทุกท่านครับ
ครับ